นี่ค่ะ น้ำแกงนะคะ หัวปลาคนจนค่ะ ไม่รู้ตั้งชื่ออะไร เมื่อก่อนเรากินอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แค่ใส่แค่ซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะ กับน้ำตาลนิดนึง เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำแกงหัวปลาคนจนกันนะคะ คนจนยังไง เรามีกระดูกปลาค่ะ นี่ค่ะ กระดูกปลาหัวปลานะคะ ที่เขาไม่กินกันแล้วนะคะ เรามาทำกันเป็นกับข้าวค่ะ เพราะว่าคนสมัยก่อนน่ะ เขากินกันอย่างเงี้ยค่ะ เลยเป็นคนที่ติดนิสัยกินหัวปลากับกระดูกปลาเลยค่ะ เป็นของโปรดของแป้นอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำแกงกันเลยค่ะ เราตั้งน้ำแกงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดเสร็จแล้ว เราใส่หัวปลากระดูกปลา แล้วก็มีผักด้วยค่ะ เราใส่ผักกาดขาวนะคะ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี พอดีเขา ไม่กินกระดูกปลาหัวปลาเขากินแต่เนื้อกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ แม่ค้าเขาก็ขายแต่เนื้อไป เราก็ หยิบกระดูกปลาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอามาทำเป็นกับข้าวที่บ้าน โอ้ ที่บ้านชอบกันใหญ่เลย แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นน้ำแกงนะคะ หัวปลากระดูกปลาเนี่ย จะทำเป็นกับข้าวอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ คนที่ชอบแคะนะคะ จะโอเคมากเลยค่ะ พอน้ำเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราใส่ ไปเลยค่ะ ค่อยๆวางไปนะคะ และเราปล่อยทิ้ง และเราปล่อยทิ้งเขาเอาไว้โดยที่ไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บนึงค่ะ เห็นไหมคะเนื้อปลาเขาสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราใส่ ผักกาดขาวเลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ข้างบนไปเลยค่ะ และปิดฝาค่ะ รอประมาณสัก ห้านาทีนะคะ เราได้ ความอร่อยของปลา ความหวานของปลา และความหวานของผักกาดขาว เนี่ยค่ะ คือเป็นอะไรที่ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ หรือว่าเราจะปรุงรสก่อนก็เลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรอ อ่ะ เราเปิดฝาเลยนะคะ เราเติมรสด้วย ตังไฉ่ค่ะ น้ำตาลนิดนึง ให้รสชาติหวานนิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ พริกไทยหน่อยนึง หน่อยเดียวพอให้มันมีกลิ่นก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราเอาทัพพีกดลงไปลง <coughs> เราเอาทัพพีกดลงไปเลยนะคะ ให้เขาสุกทั่วๆค่ะ เท่านี้ค่ะ เราเห็นว่าผักเขาสุกแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยค่ะ แล้วปิดไฟอีกรอบหนึ่ง เท่านี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะอบเขาประมาณห้านาทีและตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำแกงนะคะ หัวปลาคนจนค่ะ ไม่รู้ตั้งชื่ออะไร เมื่อก่อนเรากินอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แค่ใส่แค่ซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะ กับน้ำตาลนิดนึง เสร็จแล้ว